สวัสดีค่ะ ธนพัฒน์มีดหมอนะคะ มีมีดหลวงพ่อเดิมมาให้ชมค่ะ ด้ามรวมฝัก7 นิ้ว ด้ามไม้ฝักไม้ค่ะ ดูความสวยงามเข้มขลังของหลวงพ่อเดิมนะคะ เดิมๆตัดด้วยกันฝาบาท สวยงามมากค่ะ เรามารับชมข้างในกันนะคะ รับชมข้างในกันนะคะ ด้ามสี
เป็นมีดช่างฉิม
เป็นมีดช่างฉิมค่ะ เก่าแก่เก่าเก็บนะคะเนี่ยเข้มขลังมาก
ในสถานที่เป็นเก่าแก่ เห็น
นี่ดูความสวยงามของมีดนะคะ สวยงามมากค่ะ ลายเสมาใบโพนะคะ กันเหล็กดำนะคะ อายุ 90 หรือเหยียบ100 ปีค่ะ สวยงามมากๆ ด้ามไม้ค่ะ
หลวงพ่อเดิม
สวยงามมาก สวยงามมากๆค่ะ
ท่านใดอยากบูชา
ท่านใดอยากบูชาหรือเช่าไปเป็นสิริมงคลหรือว่าพกพา เพราะว่าเดินทางหรือว่าเราจะพกพาไปไหนมาไหน ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเดิมเข้มขลังมากค่ะ สวยงามมากนะคะ ท่านใดสนใจทักทายมาได้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อายุเหยียบ100 ปีนะคะท่านผู้ชม สวยงามมาก อายุเหยียบ100 ปี
ท่านใดสนใจก็โทรมา
ท่านใดสนใจก็ทักทายโทรมานะคะ หรืออยากดูเพิ่มเติมก็ทักไลน์มาได้นะคะ
สุดท้าย
สุดท้าย
ขอให้ท่านกดกระดิ่ง
ขอให้ท่านกดกระดิ่งกดติดตาม
เป็นกำลังใจ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ธนพัฒน์มีดหมอสวัสดีค่ะ